มามามา
ใช่ฟังเสียงอะไรเมื่อกี้
อะไร บ่ได้ฟังเลย
เจ้าเต็งซี่ป่ะเนี่ย
อืม
วันนี้ผมอยาก
รอรออย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเอาสี่หก
โอ้เมนยูเป็นความอืมที
อืม
จอบตั้งนานแล้วอ่ะ
เจ้าเต็งหาไปเลย
โอ
มั่นใจ้ หาสูงหกสูง เออ
ใส่หกสูง
คือเอาหกสูงมาหาได้หาอย่าง
หาสูงหกสูงคือใช่หาสูงเลย
เอ้ยหกสูงอยู่ใส่เดี๋ยวนี้หกสูงพี่ดีหกสูง
หาสูงกับหกหา
เออวางนั่นนะเอาหัวออกวางอย่าวาง
เออ
เดี๋ยว
อย่าวางกล้องเอา
เอาขึ้นไป
เอาเป็นดักเออหกสูงเลยอืม
หามันมีอยู่แล้ว ใช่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 ยังไง
หกสูง
หกสูงเอาโอเครู้เรื่อง
เออหกสูงเออ
เอาได้อันนี้มัน
เอา
อันนี้เต็งเต็งด้วย
เป็นอันนั้นคือมันยาง
เตียงแม่นแม่นเตียง
เอาหกสูงเลย
เลยเดี๋ยวมันสิของมันนี่
โอเค
เออต้องหกสูงสองใบเด้อ
เออ
เออ
เออโอเคโอเค
เข้าไป
มันบ่มีประโยชน์อีหยังเลยนะ
องซีของห้องแหละจะนนดักมาเออ
หามันมีอยู่แล้ว ให้โดนมันเคลื่อนมันสิเนาะ
ขออนุญาตเด้
ใส่ตำแล้วก็แล้วเมื่อกี้
อ ขออนุญาตรับประทาน
เมื่อกี้ที่ผมใส่ตำแล้วแต่ว่าผมผมว่ามีหาตัวหนึ่งนะตอนแรกวะ
อืม
หาเนี่ยก็ได้
อีกสามสิบสี่
หาสองเอี้ยวหาสามเนี่ยก็ได้เอ้า
บ่ได้ อันฟังนี่บ่ได้หยังเลย
มาได้จังไดวะ
เออสี่บ่เหลือว่ะ
สีมือดีวะโอ้สีให้ไปนอนก่อนหมูสีเนี่ย
โอ้ผมก็ลงทุนสี่สิบบาทได้เมื่อกี้เนี่ยบุญ
เออ
เออ
เฮ้ยเขย่าข้ามแหง
เขาเจ้าสี่อะอยู่บ่อยู่อะ
อืมเอามาหน่อยหนึงนะครับจะมือ
ว่าหันเอียงอ่ะเอียงอ่ะ
แลกมา เอามา เอามา โอนมาก่อน
เปลี่ยนไหมเธอเปลี่ยน
โอ
มันเป็น้เขต มันเป็นเขต
ย บุญทง
เปลี่ยน
โอนให้เราสองร้อยเอาคนละร้อยเขาโอนเที่ยเดียวดีกว่าไม่อยากโอนหลายเที่ย
เออ
บ่มีเงินแล้ว
เจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่สี่หกสองสองแปด
เบิดแล้วมันมาร้อยหนึ่งแล้วเบิดแล้ว ไอ้มาเบิดเบิดแล้วเมื่อกี้เนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ย
อันนี้เอาเนี่ย
ผมเสียห้าสิบบาทแล้วเนี่ย
เออกูเสียร้อยห้าสิบแล้ว
ไม่ได้มันหลายแล้ว อันนี้ได้อยู่ประมาณนี้อันนี้เอาโอเคอันนี้แป๊บเดียวได้เก็บ
โอนมาจ้า โอนมา
ตอนนี้เต็งหนึ่งก่อนวะ
เอายัง
เต็งสี่
อะไร
อีกหกนาที อันนี้อีกสองชั่วโมง
เต็งสี่
อันนี้อีกหนึ่งชั่วโมง
สี่สิบลงทุนร้อยหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
อันนี้
ข้าวโพดออกแล้ว
ยี่สิบ
เดี๋ยวให้บุญทงแท้ก่อนเด้อ
หกสูง มันถึงมันถึงจะบาทปะ
สี่สิบแล้ว อันนี้เท่าไหร่
ไปแล้ว
อันนี้ยี่สิบเต็งหก
แม่อันนี้แครอท
เต็งหกเออมันจะให้ลงทุน
เดี๋ยวเอานี่ออก
อันนี้เอา
ร้อยหนึ่งอ่ะ
เอาไว้กับเก็บ
โอนมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้
ไม่ได้อันเดียว
อ่า
แต่ว่าให้เก็บอันนี้ออกเลย
ในฉันนนท์จะอยากบอกฉันนนท์
อืม
สวัสดีขา
เรียกทำไม
ถูกแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยกินจนอิ่มหรอก
อ่า
กุ้งเท่าไหร่วะสองร้อยเท่าไหร่
นี่หกที่บ่
สองร้อยสี่
อืมหกสี่
อืมโอ้เด็ดมีตัวใหญ่นี่เจ๊เหรอ
อันนี้ยี่สิบใช่ไหมเต็ง
กินรด
อืม
หก
เขาเรียกยั่วๆ
อันนี้เต็งสี่ฮัลโหลมาฮัลโหลมามึงเอา
เอาตัวแท้หมดเลยบ่
อืมร้อยหนึ่ง
เอาถึงซีเดี๋ยวผมยักแล้วเด้อเออตามสามต้องเอียวเนี่ย ถ้าถึงถึงซี่ผมเสียเจ้าแปดสิบบาทแค่นั้นเอา
ข้าวสาลี
อ้าวเปิด
ต้องใช่ไหมเอกรอลีสระอีอะ
ได้
หกมาแล้ว
เออ
ห้า
โอ้ตายกู
ห้าห้าเอี่ยวสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ขออยากเลย
โอ้
โอ้หาที่เอียวกับหาที่เอียว
เนี่ย
อีหยัง
ยักษ์มันรู้กี่นี่บ่ถือเลยอะ
เออ
เสียเงินติ
บ่ยักษ์เราบ่เสีย
บอถามว่าเสียจากบาทแล้วล้างตู้เย็น
เสียห้าสิบบาท
ล้างตู้เย็นมันยังวะ
เจ็ดศูนย์สาม
ฮะ
จะไปซื้อเกียร์ร้านนี้น้องมาไว้ให้บ้านเขา
อืม
ซื้อหยังก่อน
ซื้อเกียร์
คือเทพบ่ถึงบ่จ๋าฮะบ่ได้จับเขาตายอยู่เนี่ย
แม่นได้ได้ขึ้นยี่สิบบาทเมื่อกี้เนี่ย
ได้กิน
เออแต่อร่อยจ้ะ
ใช่ป่ะเจ๊
เอาแทงไหมโอ้แทงอีกเขาเลี้ยงเลยเดี๋ยว
แทงเลย
อ้าวขาย
บัวเขามา
ไหนไม่เห็นมีอะไรต้องทำ
เชลี่ได้ยินเสียงบ่อีหยังต้องทำเชลี่อย่างนี้แล้วตอนนี้
สอง
เออซองกระตำแหละ
สองกับตำแล้วเออ
อืมเสียสาลีรถแม่นอีหลีบ่ซองกับเอี้ยวอ่ะตาเนี่ย
เต็งตำเลย
อืม
หืม
อีหลี
ยัง
ไปเจอมา
ยัง
อืม
ยัง
เอา
อันนี้เอียวตำ
บอกว่ามันบ่มี
สองตำ
อัน
อันนี้ยี่สิบ
อืม
นี้ก็ได้
ใช่ไหมเนี่ย
มันบ่มี
สามตำน้ำผม
ต้นไม้
ให้มันจบ
หืม
ให้มันจบครบเรื่องสามตำน้ำ
เอาหนึ่งสองสามเลยเอา
อืม
ปาดแนวเลย
อืมนี่ใช่นี่
ยังนี่สิมาบดยังนี่
บดอ้อยอันนี้บดอ้อย
โอ้ยเนาะ
เออมาเต็งตำอยู่เลยแหละโอ้โหตอนนั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองสามเห็นไหมนะ
สามตำ หนึ่งสามไม่มีครับ มีแต่สามตำ
หายเดียว
สองบ่มีกินกิน
อันนี้
อืม
สองไปกินสองไป
เดี๋ยวนะ
เออกินไปที่เหลือจ่าย
เออ
สี่สิบบวกสี่สิบไอ้ต้องได้แปดสิบบาท
เอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ก็ร้อยหนึ่งนี่
เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
มันคนละเจ้า
รู้อยู่
เดี๋ยวสิจ่ายให้
เออจะใจายหมุนทงบ่เออจะใจหมุนทงบ่เออ
อันนี้สี่สิบอันนี้สี่สิบนี่ ได้แปดสิบบาทนี่เอาพันยี่สิบบาทนี่เออ
อืม
อันนี้ได้
ไปไหน
หกสิบบาทนี่เอามา
ไปตั้งแต่เช้าเลย
บ่มีก็เอาเอา
รีบซัก
อะไรนะบ้านเรา
ผมจะผมจ่ายรถสี่สิบบาท
ของแรก
ตัวทอดไม้เฮานี่สี่
เดี๋ยวบุดงไอ้
ทอดมาสี่สิบบาท เออ
ได้ไปซ้อมอีก
หืม
เดี๋ยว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 นึกก่อนเอ่อ
เออตีไว้ก่อนก็ได้สี่สิบเออ
ข้ามข้ามก่อนเด้อ ข้ามไปก่อนสี่สิบเด้อ
ฮะ โอเค
เอาของเจ้าสี่สิบถอนให้ผมหกสิบเจ้าได้อันนี้สี่สิบบาท
ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เจอกันพรุ่งนี้
จะบาท
หกเอ่อถอนมาสี่ถอนมาไอ้หกสิบบาท
สี่สิบ
เอาหกสิบ
เออค่าไว้ยี่สิบ
เอาข้ามมายี่สิบ
เออนั่นแหละ
เอ่อผมเออโอเค
โอเค
ลูกค้าถนนยี่สิบเท่านั้นแหละเออ
โอเคจบจบเออโอเค
โอ้ยไปยังยังไม่ได้เก็บ
ถ้าซองมาเนี่ยคือเต็มเลยอ่ะมึงดง
แมน
ปารียัง
เดี๋ยวมันแต่ง
เดี๋ยวมึงดงเราแท้ถือดิ
สี่ สี่ยี่สิบยิงแน่คือเอาเด้อ
โอเค
อืม
ยี่สิบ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 แล้วลงทุนแปดสิบบาทเนาะ
อืม
แปดสิบหรือหกสิบ
แปดสิบตัวเอาเต็งตามนะวะ
เขย่าเลย
เออเต็งต่ำ
เอาโอเคลงทุนแปดสิบ
ใส่ตังไอ้
เออ
ไอ้ไอ้แท้งสี่ตำบุบุบุดงแท้งยังเนี่ย
สี่แล้วก็
ที่จะบาท
ยี่สิบ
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 ยี่
ยี่สิบ
อ๋อแปดสิบบาท โอเค
เออเอาเปิดเบิ้ง
อืม
อ่าเปิด
อีกอีกยี่สิบบาทไปร้อยนะ ใส่สามต่ำด้วย
อืม
เป็นร้อยหนึ่งพอดี
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่ามันบนหนีไปใส่ดอกหมดตรงสี่สามเยียว
กินแหน่ไปยังเห็นบ่สีเอียวสีต่ำหมดเลย
สิบเอ็ดสัตว์เออเออถือเต็งซี่เจ้าถือเต็งซี่อยู่
เออเต็งสี
อู้สี่เอียวหกหกมะขาไหม
อันนี้ได้หกสิบบาทได้เนี่ย
อืม
ได้หกสิบบาททอนสี่สิบบาทเอาเฮ้ย เออแม่นละเดี๋ยว
กูลงทุน
สี่สิบเอ็ดเหรอ
มันลอยหนึ่งพอดีไหมพี่
กูลงทุนแปดสิบลงทุนแปดสิบ
เออ กับบักนนเอาไปแล้วเด้
ผมเอาไปยี่สิบบาท
อืม
เจ้าเอาน้ำผุนอีก
เออหายกันจบเออหายกันเออโอเค
อืมหายกันพอดีเออ
เฮ้ยบ่แม่น
ใส่ตัง
ถือแล้วถือแล้ว
เอามาให้อีกบ่เราต้องได้แค่สี่สิบบาท
เอาสี่สิบไงเออ
ก็ได้สี่สิบบาทก็ถือแล้วสี่สิบบาท
บ่น้ำตัวยี่สิบบาทเด้
บ่แม่น
ก็ฮะ
แม่นบ่
ฉันนุนหักหนีได้ไปยี่สิบแล้วลงทุน
เออ
แล้วร้อยห
ลงทุนเนาะ
ผมผมลงทุนอยู่ดิ
นึงน่ะบ่ต้องทอน
กูลงทุนแปดสิบ
อืม
บ่
มึงสิเอาเองอีก
แม่นบ่เออแม่นเนาะบ่ได้
พกมาขายยังวะ
เนาะตัวใดก็ได้หายังก็ได้หกมาขาตัวเดียวไหม
สี่สิบเอ็ดเนาะ
ให้เพิ่นกินแหน่เห็นว่าก็ได้
เอ้าเจ้าควรไปไหน
ไปนอนแล้วมื้ออื่นน้องไปแข่งอหย่างอะไรเออตายเฮีย
ไอ้มาแท้จากจาก
โอนโอน
โอนมาเจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่
อืมกูโอนแต่
หกสองสองแปด
ไม่ได้ฟังเสียงเลยเมื่อกี้
อยู่นั่นละอยู่หมองเก้านั่นละ
ไก่สอนไปทักที่นังเหรอ
เฮ้ยอย่าเอื้อนซื้อห่วย
เดี๋ยวเต็งต่ำสี่สิบ
บ้า
เป็นบ่บ่มาบ่บอกได้ไหมเสียเงินเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ถือบ่เถื่อเนี่ย
เดี๋ยวเอาขึ้นตานี่แหละ
โอ้ยมื้อไหนจังซี่ละ
น้องน้องชาย
เทสอนอยู่ไสวะเดี๋ยวเอ้ยเต็งต่ำเอ่อเต็งต่ำเต็งต่ำหกสิบได้บ่
ได้เลย
แล้วก็สามไอ้สามต่ำยี่สิบไอ้อันนี้ยี่สิบเป็นร้อยหนึ่งพวกเนี่ย
อ่าโอเค
โอเคเอาโอเคนะร้อยหนึ่งนะ
โอเคเปิด
เอาเปิดมันเนาะ
เบ็ดเบิดกด
อืมอุ้ย
โอ้โหหาหามาแล้วบ่ต้องแดกห้าวยังนะเขา
เปิดเลยท่านผู้ชมเมืองน้ำแน่ให้รู้น่ะนะ
อานัตปะทักขินังน้ำบนเป็นไก่สอนร้อยหนึ่งแล้วเอ๊ะ
เลยแล้ว
อะไร อะไรไหม
อ้ายเอามาแบ่งหนูร้อยหนึ่ง
ได้มึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูสิแทงให้เบิ่ง
เอาลูกพี่ ไปสองร้อยเอานี่
บ่มีใบสาวเด้อ
เอาเอามาให้ดูเอาเอามาให้ผมร้อยหนึ่งเมื่อกี้นี่ผมแทงเงินพิษเออ
แบ่งยี่สิบเบิดแล้วเด้อ
ตอนนี้เสียร้อยห้าสิบแล้วนะ เราเสียร้อยห้าสิบแล้วนะ เราต้องเอาคืนแล้วนะ
สามร้อยเลย
บ่เป็นนะ
เสียร้อยห้าสิบแล้วนะ ต้องเอาคืนสามร้อยนะเรียกนะแม่งยี่สิบนะ
บ่มีต้องไปแลกราคา
ไปแจกร้านค้าตัว
อืม
โอ้เราก็จมแล้ว
เรื่องขายแล้วเอาเบียร์นำเลี้ยงเบียร์นำเนี่ย
เอาเงินให้แลกนี่
เอาก็เงิน
ใช่เอาเบียร์มาสองขวดเนอะ
เออสองขวดเด้อเอาพ่อเลี้ยง
เอาไหมผมจะเอาเบียร์สองขวด ชื่อพ่อเลี้ยง จบไหม
ใจเย็น
เอาเบียร์สองขวดเนาะมือเนาะเดี๋ยวไปแลกตังค์พอ
เออเออเบียร์เบียร์พ่อเลี้ยงเด้อ
ซื้อพ่อเลี้ยงเนาะ
อืม
เบียร์ลิโอต้องแจกเบียร์บ่
ยังอยู่
บ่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 เดี๋ยวเฝ้าไป
เอา
เอาเงินก่อนนี่
นั่นแหละยิงแดง
เอา
ไปแลกเงินมา ไปแลกเงินมา
ไม่ไปผมก็ไม่เล่นนะ
เออ
เบียร์สองขวด
เปิดก่อนนะ เออ ให้เขาแน่เว้ย
ยังยัง
ไปแลกแบ่งซาวมานำ
ฮะ
จะรู้อยู่แล้วแบ่งเสาน่ะ
อยากกูก่อน
ฮะอิหยังเนี่ย
เบียร์มึงจะอยากกูแทงหยังบอกนี่มันกัน
เดี๋ยว
โอ้ยเปิดถ้วยเบิ่งแล้ววะ
เฮ้อ
ยัง
ฮะ
เฮ้อบอกว่าว่ายักยักแล้วแล้วสด
บอบอเดี๋ยวเดี๋ยวคือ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 หยัง
บ่ไม่
บอกว่า
คือหยัง
โอ้ยเนาะ
เอาไม่ไม่ไม่ถ้วยมันเปิดแล้ว
เห็นเลย
บอคือหยังเมื่อกี้เนี่ย
บ่ได้เปิด บอกว่ายักยักแล้วแล้วเล่นตูดเงินคือ
กูจะ กูจะ กูจะแทงแดงแดงๆเออ
ซีตามเออ แล้วบอกว่ายิงแดงแล้วหนูเลยยักยัก
กูก็บ่มั่นใจกันเลย
ถ้วยมันเปิดแล้วบ่เมื่อกี้นี่
ไม่ได้เปิดดอก
หนูบอกว่าหนูสิยักแล้วพาขวดกันคืน
เออ
ไปแหลกเลยเอาตามมาแหลกเลยพอเลี้ยงเร็วเร็วเร็ว
บ่มีไม่มีแคปนี่
ว่าสูเลย
เอา
นี่แหละตีเต็งสีเลย
กินเรา บวกน้ำเลยโอ้หนักเลยพี่เฮา
พี่
มึงบ่อยากกูไหมกูตกใจเลยอืม
ห้าหกหน่อย
เดี๋ยวเอาเงินไปแลก
ว่างหันแล้วอุตส่าห์สิยิงแดง จากแล้วหน่อยเดียว
เออเอาอย่างเงี้ยเอาเปิดเด้อเปิดเด้อ
เอออย่าเฝ้า
เปิดเด้อ
อุ้ยสิยักษ์สิ
เปิดเลย เปิดเลย
ยักษ์สิ
ซีไหนมันออกซีสามเอียวไหม
มุ้ยสิว่าสี่สามยังหาหก
โอ้ยรถตัวนี้มีมีแต่หาวะ
บอกแล้วว่าหา
หาอะไรใช่ปะ
คือบอกบอกหา คือบอกให้กูแทงหาไง
ชานุน
เอาไปแลกแบงค์ซ่ามาไป
เออบอกให้กูแทงอยู่เลยแล้วก็เออเต็ง
ชานุนขัด
ซื้อเบียร์สองขวดเด้อ
หาเต็งหากูละ
ซื้อเบียร์สองขวด
เออ
เต่าแต่ว่าจะคุยตรงไหน
ชานุนขัดเนาะ
ฮะ คือบอกบอกว่าเต็งหาเต็งหา
เอาแบงค์ร้อยมาสิแทงไฮโล
แล้วก็อะไรไปแจก
แทงก่อนก็ได้ แทงก่อนก็ได้
อืม
สองคนไหน
คือบอกบอก
พี่เสียร้อยห้าสิบแล้วนะวันเนี้ย
เออ
ต้องเอาคืนนะ
เออมันว่าล่ะ
คือ
เอา
ต้องเอาคืนแล้วหนูจะตื่ม
บอกว่าเต็งหาคือ ยังให้อยากอยากอยู่นั่นแหละ
ลง
เออ บอกให้เออเต็งหาเต็งหากูเลย
แต่จอบฟรีข่อย
นี่แหละมันประกาศอีก
แปลว่าหันมีหาวะ
พี่เดี๋ยวจากสากเลย
จะตีกันนี่แหละคือว่าเขาหูใจกันเลยจำได้แหละโมเมเออบอกเขาบอกฟัง
รู้รู้เรื่องนี้เลย
หกสามยี่สิบ
เออมึงเขาไปมานอนน้ำเย็น
ทำไมครบ
สาวข้างไหนเห็นก็มีก็ว่าเอาสาวมานอนด้วยเห็นแล้วเขาว่า
หกสี่
น้ำหมักชีเนาะ
นอนเนี่ยเล่าให้พี่ฟังอยู่
อืมมักบอสี่นะ
หืมันบ่มา
บ่มาบ่
บ่
เต็งหกหกสูงไปเลยกันนะ เฮ้ย มันครบบ่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อเรียกครับมันครบอีกเต็งหกหกสูง เอา
หกสามยี่สิบ เปิด
แทงหลายดอกเดี๋ยวบ่มีเงินแทง
เอาวะนี่
เอาหกสามยี่สิบได้
ก็หกสามยี่สิบไง
อ่าโอเค
รอเงินเดียว
หกสูง
เห็นไหมหนูบอกแล้ว
อืม หกสาม
สี่สิบ
เป็นไง
อันนี้สี่สิบ
จะไปไหนรอดทีเนี้ย
สี่สิบบวกยี่สิบเป็นหกสิบ
หกสองดอกหกสองดอก อันนี้ยี่สิบเออ
เอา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 ทำทำถือสี่สิบบาทเนาะ
อันนี้สี่สิบร้อยหนึ่งพอดีเออร้อยหนึ่งพอดี
ของหนูก็ร้อยหนึ่งพอดี
อืม
ไม่ต้องทอนนะ
เออ
โอ้
แล้วในหกสามยี่ร้อยหนึ่งพอดี
เออหกสามหนูร้อยหนึ่งพอดี
โอ้
เบิดเบิดอะไรกับเบิด
ให้กินเนี่ยอุ้ย
โอ้
ดอกเดียวจอด
ไปกูไปได้จังมัน
เอิญชานนท์มาเบิ่งกันนะ
จะนนไม่อยู่เนี่ย
โอ้ทางนี้นั่งนั่งแล้วนั่งแล้วบ่
ตาหลีตาเดียวถึกเลยไหม
มึงไม่อยู่อ่ะ ฉัน
พี่นี่
เต็มเต็มได้หกสามเนาะ มึงไม่อยู่อ่ะฉันรีบกินหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรากินเบียร์ดีกว่าพี่น้อง
เต็งสี่
พี่บุญทงยังจะไปแทงซีวก็เรื่องละ
เอาลูกพี่
สี่เขาไปนอนตั้งแต่วันแล้ว
ลูกพี่
สี่บ่มากเพราะถือเลยวะตาเลย
อันแรกสี่ไปนอนแล้ว
สี่เป็นน้อยก้อนหมูอะ
แต่บ่มีเงินเนี่ยในโอนเป็นเงินของชีเราบ่ได้เด้
อืมก็เป็นยังดอกเงินในบัญชีเราเป็นล้านไอ้ตอนน่ะ
สี่ไปนอนแต่ก่อนมาให้เอาเกิด
บ่
เอาถึกดิ
ก็ถือจ้ะก็ถือตั้งแต่เต็มตีน
เอาถึก
เออ
ถึกยัง
หก
เต็ม
หกสาม
สาม
เอาแล้ว
พี่บุญทงกับหกสู
เงินแบงค์ลอยอยู่ไหน
เอ้าเจ้าของเอาไปเองเนาะ
เอาอยู่นี่ดิแรงครับเจ้ามือครับ
บ่มีจากมือ
ตอนนี้เห็นแท้งบ่เนี่ยถ้าเห็นแท้งนี่จะมือนี่
จากอหย่างตาเนี่ยฟังบ่รู้เรื่องเลยแต่ว่า
ข้างกี่สิบบาท
มักตำนะตานี่
แทงแบบว่าแทงต่ำมั่มไปนำกัน
สลีแท้งสามตำกับตำเอียวไงเนี่ยสามตำตัวสิบบาทสามตำ
ห้ามาบ่อยนะห้าเลย
สามตำกับสี่ตำมันดีกว่าสามตำสิบบาท
ห้า
ไอ้ส่งเอาผมผมสิบบาทเด้อ
อะไร
อืม
ฮะ
สามตำน้ำสิบบาทเออ
ห้าอะไร
กันนี่เด้หกสูงไหมหกจ่ายไปร้อยหนึ่งทอนแปดสิบตัว
แดนเที่ยวไหน
เจ้าก็ได้แปดสิบบาท
แบงค์ยี่สิบหนูเหรอ
เต็งตำเต็งตำ
อันนี้สองเบิ้ล
เออ
เต็งตำเต็งตำให้ด้วย
สองเบิ้ล
เอ๊ะกับซอมเบิร์กับซ่อมเจ้า
เอายี่สิบบาท
อ๋อแบงค์ยี่สิบหนูนี่
ถือหกสูง
หกสูงยี่สิบ
ก็ด้วยกันนั่นแหละเออ
กับซ่อมเจ้าถือหกสูงสี่สิบบาท
อันไหนอะ
เต็งตำเต็งตำ
สี่สิบบาทก็ได้แปดสิบ
เออ
หนูไม่ชอบสีต่ำ
ให้เจ้าไปร้อยหนึ่งเจ้าก็ทอนก่อนยี่สิบบาทตัว
บอกว่า
ไม่เป็นไรมันออกสี่สามเดียว
หกสองดอก
เออ
อืม
หกสองดอกยี่สิบได้เท่าไหร่
เอาเจ้าไรเบิ่งเอายี่สิบเลยจ้าบาท
ยี่สิบได้
เอาเต็งตำยี่สิบบาทไงเมื่อกี้เนี่ย
หกสิบ
ออกสิกระทุนเจ้าก็ขึ้นไปแล้วเด้
ก็ตังหนู
ไปทุนเจ้าก็ขึ้นบวชเด้น่ะ
เชื่อพี่เออเชื่อพี่เออเต็งตำยี่สิบบาท
บอกมันนี่กูหกสูง
เออก็ได้จักบาทเจ้าได้จักบาท
ร้อยหนึ่งพอดี
ก็ร้อยหนึ่งพอดีไง
มันที่ร้อยหนึ่งพอดียังไง
เออ
เนี่ยเนาะ
หนึ่งพอดีกูได้ร้อยหนึ่งพอดี
บ่ได้ร้อยหนึ่งพอดีทอดมาสิบบาท
ยี่สิบสี่สิบ
ยังมียังเธอทอนสิบบาท มีเงินทอนสิบบาทมีเหรอ
เอาไล่เบิ้ง
เออ
ไล่เบิ้ง
ไอ้ ว่าหันอ่ะ
อืม
ว่าหันเราลงหกหก
หกยี่สิบ
เออ
หกสูงยี่สิบ
เออ
เออได้จักบาท
แล้วไปที่นี่มันออกหกหกสาม
เออหกหกสาม
ก็หกยี่สิบหกสูงยี่สิบก็ได้แปดสิบบาทนะกำไรนะ
เออ เออ
ทุนต่างหากนะ
เออ
เออ
กำไรในแปดสิบบาท
เจ้าทอดมาผมสิบบาท
โอเค โอเค
อ่า เปิด
เอาสาลี่เตียงตำเตียงตำของไอ้ยี่สิบบาทเนี่ย
เอาไอ้บอกว่าสิบบาทเดี๋ยวก็สิโตไปดอก
ยี่สิบแบงยี่สิบเตียงตำ
หรือแบ่งยี่สิบอีหยังอุ้ย
โอ้ย
อืมเอาเข้าไปนี่
ไปไสไปไสเออ
เดี๋ยวเหรียญสิบเอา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 เปลี่ยนว่าหันเต็งตั้มสิบบาทเอาคืนเอาใส่ยี่สิบพานุนถ้าบ่ถึงนะประตูกินข้าวแรง
อืม เออ
อันนี้เต็งต่ำบ่
เออ
เออเป็นตามหมดเลยเนี่ย
สักไปใส่กระหูเนาะว่าออกหยัง
เดี๋ยวเฝ้าหนูมักสองสาม
เออสิบบาทพอสองสามน่ะ
เดี๋ยวก็
มันออกสี่สามเอียวเนาะ
ลง สิมาสี่สามอหย่างพุ่นสูง
หาก็มี
เต็งหากับว่ามีเนาะสี่สองก่อน
บอกแล้ว
ต้องขึ้นมาแทงสิ
ตานี่ลืม
ฮะลืมดิ
เออวะบุญทงบ่เต็งสี่ว่ะ
กูก็ติงตำติงตำอยู่
ปกติถ้า ถ้าเรามาตำแล้วสิยิงแดงเนี่ย สีเอียว
สี่สี่สี่ยูจะได้กับยู
อืม
เอาถึงสี่สี่สิบบาท เอาแบบเห็นเห็นกันเลยอ่ะ
มาแม่ไอ้าย
เอาเสลีเสลีตัวไหน
หึ
เสลีตัวบังตัวไหน
ความชอบส่วนบุคคลอืมไปคนละทางกันเลย
เหรอ
เปิดเดียวได้
โอ้โห
เปิดเดียวรู้เรื่องด้วย
เขาหูบ่
เห็นหกสามสามเอียวสามเอียวเด้อ
อื้อหือหกสาม หกสามกับสามหนึ่งเออแม่
เอ้าตาเดียวเลย
อ่ะเปิดเลยทง
ใหญ่ไปเลยเด้อ
อ่า
อืมเต็งซีใหญ่ยี่สิบบาท
เปิด
โอเค
โอ้โหหก
หกหา
ห้า
โอ้โห
สูง
ไปกินสูง
โอ
เอียวจังวะ
้
อ่ะยี่สิบบาทอ่ะมีสี่สิบบาทอ๋อโอเค
อือหื
หนูยังดีนะที่ถือเอียวอยู่
อ
ไม่ค่าเขย่าอยู่
ยังมาเห็นหนูตัวหนึ่ง
พอได้ค่าขยาวอยู่พะนะแต่มือก็โหดแต่ว่าหกหาเอียวพะนะไปไปเลยเรียนมาสี่สิบบาทนะขอสี่สิบบาท
อุ้ยอย่ามาขออยู่นี่มันบ่แม่นแนวขอโอนมาเดี๋ยวสิ
แล้วขอ
จำจำจุดให้ได้จำ
แบ่ง
ขอกันสี่สิบบาท
จุดให้ได้
โอนมาสิแบ่ง
เออเดี๋ยวขอยี่สิบอ่ะยี่สิบยี่สิบ
นี่ล่ะแทงอย่างก็บ่ถือกี่อย่าง
ยี่
แล้วก็มันยากนะผู้เดียว
ฮะ ยี่สิบอ่ะ
เลี้ยงเอาเด้อเบียร์เลี้ยงเอาเด้อ
โอเค
ซีมะอะไรพอเลยขึ้นมาย้อนหลังวะ
เท็กซี่ป่ะ
อืม
เอาอยากนะใช้ตำเอี่ยวกับสามตับ
อันนี้ตำ
โอ้
ตำแล้วก็สีตำเอียวตำอะไรแท่ง
เออตามของของผมเออผมอยากจะไปเต็งซี่แหละเอ้า
อืม เออ
อ่ะ
มันออกซี่สามเอี่ยวก็กินเลยเต็มเต็มๆละบุญง
โอ้ยเจ็บเป็นปิน
อืม
ปีนกระช่างแล้วมันมีคนแท่งแล้วนั่น
ตำเอี่ยวเห็นป่ะอืมถือเต็งตำเออถือตำเอี่ยว
ได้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 ตำวะ
โอ้ย
อืม
ถึงแต่สองวะ
ซีบ่มีเด้อ
สร้างบ่มาหาเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวก็เข้าเออื
อ ม
โอ้โหค่ากำไรเลยอะ
ดูจากใส่หนีนะแม่
ยักษ์สีไปติงคือเบอร์สีคือบ่ว่าสีเนี้สีเอียวอะ
อืม
จี้ไปนอนแล้ว นั่น
อืม
เขย่าแรงแทงสูง
เออสูงอ๋อสูงสูง
แมน
ไก่สอนหนีแบบหนีหนีใส่บ่ได้หรอกไก่สอนตานี่ไก่สอนเลยเจ็บ
อย่าเอื่นซื้อหุย
เออ
ไก่ไก่สอนมีทั่วโลกนะ
บอกว่าอย่าเอื่นซื้อหุย
มีทั่วโลกนะ
หกสูง
เอื่นเว้านี่ว่าเอื่นตินะ
เอ็นพอเลี้ยงบ่ได้บ่
เออ
เออ
เอิ้นบ่
อันนี้อันนี้ อันนี้ชั้นโดนอะไรยังเนี่ยสอง
อย่าบ่ต้องเอิ้นบ่ต้องเอิ้นละดีแล้ว
เต็งหกเต็งหกเต็งหกสองใบ
บ่ต้องเว้ากับเกี่ยว
อันนี้คนละสองใบเด้อ
เออเขาต้องมาเออ
เออ
โอเค
แล้วก็
หกหาไปดิ
เอาหกห้าไปเลยเอา
เออนั่นละ
อ่ะ
ไปนำกัน
นี่ว่ะรวมเบิดเลย
ห้าสูง
เออถึงแล้วทารี่
สิมาถึงอีหยัง
แล้วก็ไอ้
ความชอบส่วนบุคคล
หาสองเดี๋ยวใส่หาสามซะอ๋อหกหาสามอ่ะด้านเนี่ย
อ่ะ
อืมอย่ามาแต่ง
เอามันต้องเปิด เปิดหกมาก่อนเด้อ
อืมลงมาก่อนเนาะ
ห้าหก
หก
หกสามเอี่ยว
สาม
โอ
แต่แต่ห้กว่ะ
มีหกอยู่
เอ่อ
โอ้ยกูเทงหกเอียวไปดี้แล้ว
โอ ตายหกมาก่อนเดี๋ยวเม
หกแปดสิบบาท
บอกเฮ็ดหยังบอกว่าหยังก็
เออ
หนึ่งสองสามสี่โอเค
มาคนละคนละคนละแปดสิบเรา
กูจะแทงหกเอียวอยู่เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ผมมักหกตานี่
ฮะ
มักหกอีหลีแต่ว่ามันใส่หกอย่างไงมันหกต่ำเสยวะฟัดดีๆจะมือ
เอากับฟันดีไปในตัว
อย่าสั่นอย่าอย่าสั่นอย่าสั่นผมจับได้เลยดิ
ฮะ
แล้วซันสู่เด้อ
จับได้เลยนะ
จ้า
พี่
มาแล้วหก
ห้า
หกหกหาเนี่ยแหละอะอันนี้ใส่หกหาเนี่ย
อืมใส่ให้
อุ้ย
แล้วก็หกสูง
หกสูง
คือบ่มัก
กักกักหกหาเอา
เอา
บอสาลีว่าหาไอว่าหกเอาแต่ว่ากักหกหาดีกว่าเอากักกักกักเออ
โอ้ยยุ่งกันดักเลย
กักบ่เนี่ย
อืมกักเอาเอา
กักเลย
มาจากใดก็ได้
เอาแล้วแล้วชาร์จทับไปก็ได้
โอเครู้เรื่อง
เออเออ
อืม
เออไอ้มักหกหรือสาลีแต่สาลีมักหาเอาโอเค ไปน้ำกันนะบุญน้องเออ
เอาไปเต็งเต็งเต็งหกหกสูง
ที่ได้ลมจมลง
เออ
อืม
ไป
กักหกห้าท่านออกหกห้าจะอะไรวะ
ใจสี่สิบบาท
อืมกักทำไมอ่ะ
โอ้ตัวไปเลยบ่
เออ
เอา
ไป
ห้าสี่เอียว
ขออย่าตเด้อไอ้ทงใจให้คุณนนท์เด้อสี่สิบบาท
บอกว่ามักหา
อืม
เออหาไม้ดีวะบ่มีหกเนาะ
ก็บอกว่ามักหามักหา
เอาแรกเลย
จ้าใจเย็นจ้าหนึ่งสองสามสี่
มายืดบนบันไดเลยเนาะ
เอาหายกัน
สี่สิบบาท โอ้ยยังมียี่สิบเอาเอามาเอาบอหายเอามายี่สิบหายเลยปะ
หายกันไหม ฮะ
ให้มันเป็นมันเป็นยี่สิบแล้วเออ
เออไปยี่สิบให้เราเนอะเออ
เออโอ้ยอย่าเอามาสิบสิบสิบอยู่
เออ
จังไหนก็คืนคือเขาเนี่ย
เออ
เออ
ไม่เชื่อหนูอะ
ไม่สายนี่มันสายสูงอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยตอนนี้สายต่ำต่ำแน่นอน ยังไงก็ต่ำต่ำสามต่ำเยอะเห็นไหมแท้ไหน
เออแต่แต่มีแต่มีไม่สองก็สามอะ
อืมต่ำสามต่ำเยอะ
สามหรือเปล่า
มีแต่เงินเจ้ามือเดี๋ยวนี้บ่มีเงินลูกค้าเด้อนี่เงินเจ้ามือแหลกมาเด้อนี่
บ้าเลยลูกค้า
แต่มีแต่เงินแหลกมาเด้อนี่
เออลูก โอ้ลูกค้าโอนไป
ลูกค้าโอนให้เนาะ
เป็นเป็นเป็นล้านแล้ว
เอา
เออถูกต้องคุณทง
เออไปนำกันเฮาอย่าไปขัดกัน
อืม ไอแทงปากเปล่าได้ไหมเนี่ย สัก
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
สี่สิบบาทได้ไหมไม่
ไม่ได้โอนมา
โอ้ยก็ให้แทงก่อนไม่ได้เหรอ
เออสี่สิบบาทให้ไหนอยู่
ไม่ได้ เปิด
เอาเปิดเปิดเปิดเอาเปิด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 เอา
สี่สิบบาท สี่สิบบาทโอนได้เน่ก็บ่ได้อยู่
โอนมาโอนมา
ว่าเด้ตัว
โอ้ยขนาดกับเสียแล้วกู
นั่น
อ้าวตาม
เห็นบอบอกว่าบ่สองกับสามหนูบอกแล้ว
ต่ำยังบ่ต่ำเลยนี่ หกหาบ่ได้นี่
ว่า ว่าจะใส่สี่ตำกับสามเอียวได้เมื่อกี้เนี่ยสี่สิบบาทเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่าหนูบ่ได้มักสามเลย
เอาเขาเรียกตามตามมาแทงนะ
มามา สิมาอีหยัง
เอาเบิร์ดแล้วบ่
เบอร์เดลสี่สิบบาทอ่ะ
เบิดแล้วกูเบิดแล้ว